สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมาแจ้งทุกท่านนะครับ ให้ทราบถึงเรื่องของการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับศึกลูกยางวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ ซึ่งจัดที่นครราชสีมานะครับ หรือว่าโคราชนั่นเอง มีการเปิดขายบัตรแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหานี้เลย โดยฝ่ายการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ครั้งที่สองนะครับ จะเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ จัดการแข่งขันที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายน โดยจะมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับบัตรเข้าชมนะครับจะมีแบบบัตรเหมา สามารถเข้าชมได้ทุกนัดตลอดการแข่งขันเลย เปิดจำหน่ายเพียง หนึ่งพัน ที่นั่งเท่านั้น ในราคา สี่ร้อย บาทครับ ส่วนบัตรแบบรายวันนะครับก็จะมีจำหน่ายที่หน้าสนาม ในราคา หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเป็นเด็กในระดับชั้นประถมศึกษาจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ โดยบัตรแบบเหมาสามารถระบุโซนที่นั่งได้ และก็เลือกที่นั่งได้เลย สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้นี้นะครับ และก็หลังจากที่เลือกโซนเลือกที่นั่งได้แล้วนะครับ ก็สามารถโอนเงินค่าบัตรเข้าชมที่ธนาคารกรุงไทยจำกัด สาขาศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ชื่อบัญชีก็คือวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ พร้อมเก็บหลักฐานการโอนเงินมาแสดงในวันรับบัตรเข้าชมการแข่งขันได้นะครับ ซึ่งสามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรของสำนักงาน โดยโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกเป็นอินโดนีเซียพบกับเวียดนามในเวลา สิบห้า นาฬิกา คู่ที่สองนะครับ เป็นทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบแปด นาฬิกา ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกเป็นเวียดนามพบฟิลิปปินส์เวลา สิบห้า นาฬิกา คู่ที่สองครับ เป็นอินโดนีเซียพบกับไทยในเวลา สิบแปด นาฬิกา และวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นคู่แรกฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซียเวลา สิบห้า นาฬิกา และปิดท้ายด้วยไทยพบเวียดนามในเวลา สิบแปด นาฬิกา ถ่ายทอดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ สำหรับกองเชียร์ก็เตรียมตัวเข้าไปเชียร์นักกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ได้ใกล้ชิดกับนักกีฬาเต็มที่เลย ก็สามารถจองบัตรหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าสนามได้เลยนะครับ โดยการแข่งขันรายการนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการจัดทีมแบบ ผสมผสานกันระหว่างทีมตัวหลักดาวรุ่งนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัวผู้เล่นที่อยากจะลองนำมาทดแทนกันนะครับก็จะได้ดูในการแข่งขันรายการนี้แหละเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนครับทำผลงานให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รับชมรับฟังใครมีอะไรคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ